สาวน้อยบันเทิงนำเสนอวิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะรีบไปข้าวก่อนเร็ว วันนี้ไปโรงเรียนวันแรกนะคะ หลังจากที่ลาคุณครูมาสองอาทิตย์นะคะลิตาจะไปโรงเรียนหาเพื่อนๆแล้วนะคะ
โอ้
เอฟ ซี ค่ะ
โอ้พัดลมหมดเลย อืมโรงเรียนนะลูกนะไป ขึ้นรถเด้อตั้งใจเรียนเด้อ ตั้งใจเรียน ไปไป
ไปป้าไปเอาลูก
นาริตะไปไหนคะ
อ้าวจะอะไรสดไหม
ไม่ได้ไรค่ะลูก
จะอะไรสด
มันไรไม่ได้ลูกป้าจะขับรถแล้วค่ะ ไปโรงเรียนค่ะสายแล้ว ไปกินหมูปิ้งไหมล่ะ
อืม
โอเค วันนี้ไปโรงเรียนวันแรกใช่ไหมคะ คิดถึงเพื่อนๆไหม
เป็นเด็กค่ะ
โอเคค่ะ ไปโรงเรียนกันเล
อันนี้นะคะเอาพัดลมไปด้วยค่ะเผื่อดูจะร้อนร้อนค่ะ
ย <laughs> มันหนาวลูกมันร้อนมันหนาวค่ะ ไปโรงเรียนกันเลย ป้าไปส่งค่ะ ไม่เอาค่ะไอ้ยันนี่ไม่เอามันหนาวค่ะลูก
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปกินนี้
ค่ะ
เอาอะไรแม่ว่าเอาอะไรแม่ กินได้
รู้จะกินเหรอ วะ เอาอะไรอีกคะ
ปะ ปะ
พอแล้วเหรอคะ
เนี่ย
วะ
จ่ายตังค์ปะ ไม่จ่ายตังค์
ไม่จ่ายตังค์ปะ หนักไหมคะ
นี่นะเราเราเล็กเจ็บมาก
เอาถือสองอันถือโอเค ไปค่ะ เอาปูอัดไหมล่ะ ไม่เอา โอเค
เอ้ยเอาปูอัดด้วย
นะ
เอาปูอัดด้วย
เอาปูอัดด้วยเหรอลูก ตรงนี้เหรอคะ
เอาเอาหมูด้วย
ไม่เอาแบบปูไข่ตุ๋นเหรอปะ
ไข่ตุ๋นด้วย
หนูจะกินเหรอ
ไข่ตุ๋น
โอเคคือเอาค่ะ ปะ
ป่ะ ใจตั้งโลน
จ่ายตังค์เลยค่ะ มาค่ะ
อ๋อหนูไปโรงเรียนเหรอคะ
ค่ะ
อ๋อไปเที่ยวสนุกไหมลูก
สนุกไหมลูก สนุกค่ะ ขอบคุณกระเป๋าสวยๆจากคุณยายนะคะ คุณยายนาริตะค่ะ ไปค่ะเดินค่ะลูก เดินค่ะ
ถ้าไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ อย่าลืมกด subscribe นะคะ